เอา ตรง แสดงความเคารพรองผู้บังคับการกองการตรวจราชการ8สำนักงานจเรตำรวจตรงหน้าก็จะ ยกอก อก
ป่าตองนะครับ แล้วก็ ทีมบริหารของโรงพักป่าตองท่านรวมทั้งข้าราชการตำรวจนะครับ ก็จะมีแผนการตรวจราชการประจำปี นะครับ ในการที่มาตรวจ1ปี1ครั้งนะครับ เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติงานในด้านต่างๆนะครับจนตลอดไปถึงส่วนในเรื่องวินัยข้อร้องเรียนและการฝึกนะครับและเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
แถวตรง แสดงความเคารพรองผู้บังคับการกองการตรวจราชการ8สำนักงานจเรตำรวจตรงหน้าก็จะ ยกอก
ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรคดีอาญาจราจร ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 6 นาฬิการะหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ
หน้ากระดานแถวเรียบระยะเอ้า หน้า เขาหยุด กลับมา ตั้ง
ต่อไปนะครับเป็นแผนการระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่งนะครับก็มีเคสแรกนะครับเป็น บุคคลคลุ้มคลั่งพกอาวุธมีดนะครับเคสที่สองบุคคลคลุ้มคลั่งพกพาอาวุธปืนนะครับนายชัดนะครับ จาก หน่วยฝึกจากสพล8
เดี๋ยวถ้าไม่วางอาวุธนะครับ เจ้าที่จะใช้กำลังจากเบาไปหาหนักนะครับ
ชุดนายง่ามนะครับอยากให้ดูขั้นตอนการนะครับในการ ระงับเหตุชายคลุ้มคลั่งนะครับ ซึ่งนะครับชุดนายง่ามมีอยู่7คนนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ในการดำเนินการระงับเหตุนะครับ มีการตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายรวมทั้ง นะครับอาวุธมีดเพิ่มเติม บุคคลคลุ้มคลั่ง พกพาอาวุธปืนนะครับ รวมทั้งการเจรจาต่อรองเพื่อให้บุคคลคลุ้มคลั่งยอมมอบตัว
ขอให้ท่านวางอาวุธเถอะท่านไปวางอาวุธปืนเลยนะครับเดี๋ยวหมา
อยู่ ในส่วนของการใช้อาวุธ
ก็ขอบคุณมากครับมีความเข้มแข็งมีความพร้อมเป็นอย่างดี ก็ต้องขอบคุณผู้กำกับขอบคุณท่านรองผู้กำกับปขอบคุณท่านสวปแล้วก็ทีมงานตรงนี้นะครับ ที่ให้ แสดงให้ผมเห็นความพร้อมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวัสดุอุปกรณ์การปฏิบัติการเฝ้า